เฮ้ย
ไอ้ตรงบ้านที่เคยไปถ่ายอ่ะ เขาเท
จบแล้วพี่ Lek
ฮะ
จบละ
จบละ สู้กันเสร็จแล้วล่ะ
จบละ
ในสรุปไอคนนี้คือใครแล้ว ทำไมอยู่ๆถึงมาต่อสู้กันได้ ลองเล่ามาสิ
อันนี้มันชื่อกุ้ง
ชื่อกุ้งใช่ไหม เลยชื่ออีกชื่อนึงชื่อว่าอะไร
น้องสะดัง อ๋อชื่อน้องสะดัง
อ๋อสะดองชื่อสะดองเหรอ อันนี้ชื่อสะดองอ่ะ
ไม่รู้
เขาเป็นคนที่ไหนปะทู
ไม่รู้
แต่สู้เก่งมากนะผู้ชม ชื่อกุ้งนะ กุ้งกับปลาทูนะ อันนี้ จะคุยกันอีกไหมหรือว่ายังไงสรุปเป็นเพื่อนกันใช่ไหมหรือว่ายังไง ฮะ
เป็นแค่ ญาติห่างๆ
เป็นญาติห่างๆด้วย อ๋อสายเลือดเดียวกันใช่ไหม อ๋อเป็นสายเลือด
สวัสดีครับ ผมน้องปลาทู วันนี้ผมก็อยู่กับพี่ Lek นะครับ
สวัสดีครับผม Lek เดินในป่าครับ
วันนี้น่ะพวกเราสองคนจะไปไหนกันพี่ Lek
เองอะเองบอกพี่ว่าเองจะพาพี่ไปไม่ใช่เหรอ
ผมน่าจะพาพี่ Lek น่ะไปดู เพื่อนของปลาทูอีกคนหนึ่งนะเขาชื่อ กุ้งนะครับ แต่ถ้าเรียกภาษากะเหรี่ยงก็ น้องสะดอง ครับ โอเคพี่ครับ ถ้า พร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบเดินทางขึ้นไปกันดีกว่านะครับ ก็ก่อนไปขอคนละ1ไลค์1แชร์กดติดตามด้วยนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรารีบเดินทางไปกันดีกว่านะพี่ Lek
ขอชื่ออะไรนะ
น้องสะดอง
แล้วชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่อว่าอะไร
ปลากุ้ง
ปลากุ้งทำไมถึงชื่อกุ้งอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> แล้ววันนี้ปลาทูอ่อนเลยค้อมหัวเนี่ย เหมือนพ่อมดเลย มันคืออะไรบนหัวเองอะ
ไม่รู้
ที่เจ้าวิญญาณหลอนใช่ไหม
<laughs> ใช่
ไปท่านผู้ชมก็จะเป็นที่ที่เมื่อวานที่น้องปลาทูเนี่ยได้สู้กับใครนะคนมอนชื่อว่าอะไรนะ
ดิโม
นิโม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะ
ถ้าเรียกง่ายๆก็ไอ้นี่ น้องกะลาเอมู
น้องกระไดมู อ๋อโอเคครับโอเค ไป
ไปกันเลยครับพี่ครับ
ไป
งู
เฮ้ยไหนอ๋อไม่ใช่งู อันนี้มันคือ เปลือกไก่อันนี้มันคือเปลือกไก่ไม่ใช่หรอปะเธอ
เปลือกงู
อ๋อเปลือกงูนะไม่ใช่เปลือกไก่อีไม่เอา แกล้งพี่เหรอ อันนี้คือเองจะพาพี่มาที่เดิมมาเนี่ย
เขาชื่อน้องสะดองนะ
น้องสะดอง
อีกคนหนึ่งอาจารย์ปลาทูมาเขากลับละ
อ๋อเฮ้ย
นี่ไง
ใช่หรือเปล่านั่นน่ะ
วันนี้ผมกับเขาเนี่ยต้องประลองกัน
อ๋อคือ ปลาทูจะมาประลองที่ปลาทูบอกพี่ว่าคนนี้เหรอที่ปลาทูเคยสู้ด้วยแพ้
ใช่
มันโหดเหรอ
ไม่ได้โหดอะไรหรอก
ทำไมปลาทูถึงสู้เขาไม่ได้ขนาดนั้น
มันเล่นแบบมันเล่นซื่อ
เล่นเสื้อ
มันเล่นซื่อ
ซื้อคืออะไร
แบบมันเล่นสกปรกอ่ะ
อ๋อเล่นสกปรก
ใช่
ถ้ามันเล่นสะอาดนี่หนูสู้ได้ไหม
เพราะว่าผมเนี่ยเตะก้านคอเนี่ย
อืม นู่นไงมันนั่งนะ
ด้วย ด้วยเนี่ย
นี่ ไม่เอ้ยมึงชื่ออะไร
ชื่อกุ้ง
ชื่ออะไรนะ
ชื่อกุ้ง
อ๋อโอเค
ถ้าเรียกง่ายๆก็น้องสะดองใช่ไหม
โอเคอ๋อน้องสะดองนะ
นะ
ชื่อปั่นปั่นมากนะท่านผู้ชม เฮ้ย เล่นกันหรือเปล่าดีจริงจังไหมเนี่ย เฮ้ย สู้แบบมวยไทยเราจะไม่ซ้ำกัน <laughs> สู้ทำไมสู้กันปั้นจัง โอ้โหมันจะแบบเอาจริงเอาจังนะ อืม โอ้ยหม้อหลุดแล้วปลาทู ถอดหม้อกันถอดหม้อกัน มาปลาทูเอาจริงแล้วนะ เฮ้ย ให้พี่ช่วยเปล่า
ไม่ต้อง
เฮ้ย โอ้โห ลุกขึ้นมากัน สู้กันไหมสู้กันไหม มาเอาใหม่เอาใหม่
หลังนั้นเนี่ยไฟตรงนี้ซะ
นู่นนู่นตรงนู้นไปตรงนู้นมันล้มดีไป ไปสู้กันที่ล้มๆไปเดี๋ยวตัวดำกันหมด แต่เขาไม่ใช่ศัตรูนู่นหรอใช่ไหมใช่ปะ
ใช่
เอาเป็นศัตรูกันเหรอ
นี่นะไง
แล้วอันนี้สู้กันนี้สู้กันเพื่ออะไรจะมาแก้มือเหรอ
ใช่
อ๋อ เฮ้ย
อ๋อ
ปลาทูสู้มันไม่ได้ไม่ไหวเหรอ
แกพี่ Lek อย่าเข้ามา
เฮ้ยเล่นสีเผือเหรอ
ทำไมนะตีหัวแตกนะ
มึงก็เร็วๆดิ
รอก่อนไม่ได้เหรอ โหร้อน
เอาหม้อไปตีหัวมาเลยปลาทู
มึงจำไหมมึงทำอะไรปลาทูไว้อ่ะ
ทำได้ดิ
แต่วันเนี้ย มึงจาเด้
ตลกอะไรกันฮะ ตลกอะไรกันก็ไม่รู้ โอ้ โห สู้กันยังดูเดือดนะโอ้โห ปลาทูทำไงต่อครับน้องปลาทูเตะไปนิดนึงครับโอ้โห ไว้เห็นนะครับ โอ้โหน้องปลาทู โดนทำล้มลงไปนะน้องปลาทูไงโอ้โหโดนไฟ ปลาทูว่าไง จะสู้ได้หรือเปล่านะ ปลาทูไหวไหม
ไหว หมัดกระจอกกระจอกของมันนะ
เจ็บไหม
ฮะ
โอ้ <laughs> ดังป๊อกเลยนะผู้ชม ไปปลาทูหนูยอมแพ้มันเถอะ พี่หนูสู้ไม่ได้แล้ว เป็นการต่อสู้ที่ ดุเดือดมากนะท่านผู้ชม ไม่เคยเจอการต่อสู้ดุเดือดขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ปลาทู พี่ว่าเอ็งทอด ให้เถอะ เฮ้ยมึงมาสู้กับกูเปล่า ฮะ
ฮะ
ให้มันมาสู้กับพี่แทนไหมปลาทู
ไม่ต้อง
พี่จะเอามันคืนให้ ไหนแนะนำตัวดิ แนะนำตัวกันโอ้โหไม่แนะนำตัวแล้วโอ้โห ระวังหินกันนะ เป็นการประลองวิชานะผู้ชม โอ้โหปลาทูเอาไม่ลงจริงนะแข็งแรงมากนะคนนี้ เป็นการประลองวิชาที่ ค่อนข้างที่จะดุเดือดมากนะ โอ้ ปลาทูยังไงต่อ โอ้เหนื่อยทั้งคู่นะผู้ชม ปลาทูไหวเปล่า ปลาทูโดนที่อย่างเดียวเลยนะ ให้พี่ไปช่วยเปล่า โอ้ โห ปลาทู สู้ที่ล้มๆหน่อยเดี๋ยวร้อน เฮ้ยเฮ้ย อะไรนะ
ปลาทูยังไม่จบ
โอ้หัวหลุดแล้ว
อ่ะ
สู้กันเสร็จยังน่ะ
แต่คนละแท จบ
<laughs> มึงจะ
ฮะ
เดินลงไป
ด้วยไง
ไป
ไปนี่แน่
เออไปดิ
จบไหม
จบดิ
ห้าวแล้วพี่ Lek นะเสียงมันห้าวอะ เสียงมันห้าวไหมพี่ Lek
ใช่
กายให้ดูหน่อย
เก่งไหมปลาทูคนนี้เก่งไหม
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ ทำความเคารพกันเร็วสู้กันเสร็จแล้ว
โอ้ย
เอา ทำการมัดอะไรกันก็ไม่รู้
ใครน่ะ
ให้เอามาทำอะไรเนี่ยอันนี้คือให้เอามาทำอะไร
อ๋อมันหัว
อ๋อมันหัวเหรอทำไมต้องมัดอะปลาทู
ไม่รู้มัน
แมลงก็เยอะนะท่านผู้ชม ปลาทูยังโกรธแค้นนี่ไหมคนนี้
ไม่แล้ว
แต่เก่งมากเลยนะ หัวสู้ได้กันสู้สี่มาเป็นคู่อริเก่านะท่านผู้ชม เอาสู้กันเสร็จแล้วทำความเคารพกันด้วย เฮ้ย
ไอ้ตรงบ้านที่เคยไปถ่ายอ่ะ เขาเท
จบแล้วพี่ Lek
ฮะ
จบละ
จบละ สู้กันเสร็จแล้วล่ะ
จบละ
ในสรุปไอคนนี้คือใครแล้ว ทำไมอยู่ๆถึงมาต่อสู้กันได้ ลองเล่ามาสิ
อันนี้มันชื่อกุ้ง
ชื่อกุ้งใช่ไหม
อืม
ชื่อนึงชื่อว่าอะไร
น้องสะดัง
สะดัง
อ๋อชื่อน้องสะดัง
อ๋อสะดองชื่อสะดองเหรอ
อืม
อันนี้ชื่อสะดองอ่ะ
ไม่รู้
เขาเป็นคนที่ไหนปลาทู
ไม่รู้
แต่สู้เก่งมากนะผู้ชม ชื่อกุ้งนะ กุ้งกับปลาทูนะ อันนี้ จะคุยกันอีกไหมหรือว่ายังไงสรุปเป็นเพื่อนกันใช่ไหมหรือว่ายังไง ฮะ
เป็นแค่ ญาติห่างๆ
เป็นญาติห่างๆด้วย
อืม
อ๋อสายเลือดเดียวกันใช่ไหม
อืม
อ๋อเป็นสายเลือดเดียวกันนะ อ๋อก็คือที่สู้เมื่อกี้นี่คือแค่จะลองเชิงกันใช่ไหม
อืม
ไม่ได้แบบว่าโกรธเคืองอะไรกันนะ
อืม
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วปลาทูจะไปไหนต่อไหม
ถูกไหมไปไหน
อืม
ตีทำไมหัวมันก็หักหรอก
นะฮะ
ไหนโชว์ดิไอ้กุ้ง
ใช่ไหม
ทำไม่เป็นหรอก
ช้อนได้ เมื่อก่อนแกทำมา มาตัดไป มาว่า
ปลาทูเรากลับบ้านกันยัง
ทำไม่เป็น
มันทำไม่เป็นเรากลับบ้านกันยัง ปลาทูชม เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมว่าผมจะกลับบ้านปลาทูอะ
ไปไป
ก็ที่เมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นการประลองวิชานะ กับเพื่อนหรือว่าญาติเก่าของเขานั่นเองนะ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ